เฉลยเลยก็แล้วกันนะ ว่าอันนี้คือเอาไว้สำหรับนวด ขั้นแรกก็คือนวดฝ่ามือก่อน โดยเฉพาะใจมือ มือ มันเป็นอวัยวะที่สำคัญ ทำอะไรก็ทำด้วยมือ และในมือนี้มันก็ยังมีเส้นลายมือ เนี่ย เส้นลายมือเป็นยังไงล่ะ อย่างเนี้ย เส้นแรกที่จะให้ดูอย่างนี้ คนดูเส้นนี้ลงมานี้เขาเรียกว่า อย่างเนี้ย อันนี้เป็นเส้นชีวิต เส้นที่สองเป็นเส้นสมอง เส้นที่สามเป็นเส้นหัวใจ ตรงกลางเขาเรียกว่าที่ราบอังคาร แต่รวมทั้งหมดในรูปมือ คนที่มีรูปมือดีสมบูรณ์ก็ได้เปรียบอันดับหนึ่ง มือเนี่ยมันบอกทุกอย่างในคนคนนั้นได้ทั้งหมด แต่ถ้าหากว่าลักษณะมือของเรามีปัญหาไม่ต้องลักษณะของมือที่ดี เราก็ปรับปรุงได้โดยการนวด นวดนี่แหละจะช่วย ว่างๆเราก็ต้องคอยนวดมือของเรา โดยเฉพาะเล็บ เล็บเราก็ต้องคอยดูแลให้เล็บสะอาด ที่บางคนไม่ดูแลเล็บของตนเอง พอไปที่ไหน อ้าว เห็นเล็บ ข้างในเล็บเนี่ยมันเขาเรียกว่าขี้เล็บ ขี้เล็บนี่มันเป็นแหล่งแห่งเชื้อโรค เราต้องดูแลทั้งเล็บมือและรูปมือนะ ต้องหมั่นล้างมือให้สะอาดอยู่เสมอ เพื่อป้องกันเชื้อโรคที่จะนำเข้าสู่ร่างกายในมือนะ รู้สึกตรงเนี้ย เขาเรียกว่า นิ้วล็อก สังเกตคนที่มักจะบ่นว่านิ้วล็อกนี่ก็คือคนที่ทำงานหนัก หรือว่าใช้อย่างนี้ประจำโดยเฉพาะกระเป๋ารถเมล์หรือว่าคนที่ทำอาหารหรือว่าคนที่ทำงานเยอะมากๆเนี่ยจะเกิดอาการนิ้วล็อก แก้ได้เบื้องต้นก่อนก็คือเราพยายามที่จะนวดไว้ แต่ถ้าหากว่าขั้นสุดท้ายมันต้องไปให้หมอศัลยกรรมช่วยเอาพังผืดตรงเนี้ยออก แต่ก่อนที่จะให้ใครมาช่วยเราก็ช่วยตัวเราเองเป็นอันดับแรกก่อน